พบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรถหายากอีกคันหนึ่งของประเทศไทย นี่คือ BMW e สี่หก สามสามศูนย์ ไอ อี สี่สิบหก ในบ้านเรานี่นะครับก็แบ่งด้วยกันเนี่ยสองช่วงอายุนะครับช่วงอายุแรกของมันนี่ประมาณปี เก้าเจ็ด เก้าแปด เนี่ยมันจะเป็นอีกโฉมหนึ่งนะจะเป็นโฉมที่ไฟไฟดูหน้าตาขึงขังหน่อยกับตัวที่เป็น model year สองพันสอง ขึ้นมาแล้วจะเป็นหน้าที่เป็นไฟหน้าหวานๆอย่างนี้ผมว่าตัวนี้สวยนะและตอนนั้นน่ะ BMW Thailand นึกคึกอะไรก็ไม่รู้สั่งประกอบรถเครื่อง สามพัน ซีซี สองร้อยสิบแปด แรงม้าขึ้นมาเป็นรถเล็กๆสองร้อยกว่าคันและนี่ก็คือหนึ่งในสองร้อยกว่าคันที่ว่านั้นครับ สามสามศูนย์ ไอ นะฮะรถตัว limited ในบ้านเรานะมีแค่สองร้อยกว่าคันเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกรถย้ายนะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าคันที่เป็นของแท้นะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบใหม่แล้วนะที่เป็นไฟขาวแดงนะครับไม่ใช่ไฟที่มันดูยึกยักมีสีส้มมีอะไรนะตัวนี้เป็นขาวแดงนะครับด้านล่างก็เป็นเอพรอนนะฮะแต่งซิ่งสวยงามมีตูดเป็ดเล็กๆอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับของตัว สามสามศูนย์ ไอ ที่แตกต่างกับตัว e สี่สิบหก ตัวอื่นนะครับก็คือกรอบไฟหน้าที่เป็นสีเงินนะฮะ ถ้าเป็นตัวรุ่นอื่นๆนะสามสองสามหรืออะไรพวกนั้นนะจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะอยู่ข้างในเนี่ยที่เป็นกรอบโลหะเนี่ยจะหาเปลี่ยนก็ยากหน่อยนะครับแล้วไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบซีนอนนะซึ่งสตาร์ทรถแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเองอันนี้ก็คือความสวยที่แตกต่างนะที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่สังเกตเห็น อ่า นี่นะครับขุมกำลังของมันนะฮะเครื่องยนต์รหัส เอ็ม ห้าสิบสี่ บี สามสิบ เป็นเครื่องแบบ double Vanos นะฮะไม่มีเทอร์โบหายใจธรรมดานะแต่เวอร์ชันที่ขายในบ้านเราเนี่ยถูกตอนแรงม้าเล็กน้อย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะสองร้อยยี่สิบกว่านะสองร้อยยี่สิบแปดแรงม้าประมาณนี้นะแต่ในบ้านเราเหลือสองร้อยสิบแปดแรงม้าเนื่องจากว่าภาษีครับ ถ้าแรงม้าเกิน สองร้อยยี่สิบ แรงม้า มันจะโดนเก็บภาษีอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลย สองร้อยสิบแปด แรงม้า แต่อย่างน้อยๆ มันได้มาที่แรงบิดระดับ สามร้อย กว่านิวตัน ซึ่งทำให้มันขับสนุกนะครับ ตัวนี้ผมเคยขับตอนใหม่ๆเลย ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกว่าโหรถคันนี้มันขับแรงมากนะขับมันมาก ส่งกำลังผ่านเกียร์ออโต้ ห้า สปีดลงสู่ล้อหลังนะครับ ตรงนี้ มีเขียน เจ เอ หกเก้าหนึ่งหกเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขสำหรับรถในประเทศไทยนะว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันในตอนหลังว่ารถคันนี้ยังวิ่งได้ดีเหมือนกับตอนใหม่ๆหรือเปล่านะครับ รถรุ่นนี้นะ e สี่สิบหก เนี่ย ถ้าไปดูในวิกิพีเดียเนี่ยเขาจะบอกว่าคริสแบงเกิลเป็นคนออกแบบนะ แต่ในความเป็นจริง ผมเคยเจอกับคริสแบงเกิล คริสแบงเกิลบอกผมไม่ได้ออกแบบรถรุ่นนี้ เขาคงจะรับผิดชอบเป็น manager ของโปรเจกต์แต่ว่าไม่ได้เป็นคน ลงเส้นสายลายเส้น ผลงานของเขาก็คือพวก BMW แซด โฟร์ นะครับ อี แปดห้า อี แปดหก แล้วก็พวก อี หกสิบ แล้วก็ซีรีส์เจ็ด นะ รุ่นที่แบบโฉมใหญ่ๆตอนนั้นนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเข้าไปแค่ manager เพราะฉะนั้นใครที่ยังชื่นชอบ BMW ในแบบที่เป็น BMW BMW เนี่ยก็ต้องรุ่นนี้นะ เพราะหลังจากนี้มาคนชอบก็ชอบนะ คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่ตัวนี้ทุกคนผมว่าชอบนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะตอนที่มีขายในตอนแรกๆใหม่ๆเลยเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นรถตลาดที่มีกำลังมากที่สุดคันหนึ่งของบ้านเราในเวลานั้นเลยนะ ตอนที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยแน่นอนวัยรุ่นนะครับเศรษฐีลูกเศรษฐีในเวลานั้นน่ะก็ต้องการที่จะแต่งรถแน่นอนเขาเอาล้อเดิมเนี่ยออกแล้วก็ใส่พวกล้อซิ่งเข้าไป ใส่ชุดแต่งช็อคอัพแบบซิ่งเข้าไป พวก Bilstein ล้อแม็กพวก Harman เอ ซี Schnitzer ตามยุคตามสมัย แต่มาวันนี้เนี่ยมัน back to basic แล้ว ครับแต่งแนวสไตล์ที่เรียกทรงลุงนะฮะคือดูเดิมๆ ผมว่าตรงทรงเดิมมาเนี่ยก็ดูสวยนะ ความสูงช็อคอัพเดิมๆสปริงเดิมๆเอามาใส่ล้อล้อแม็กหน้าหลังแบบของเดิมๆมาใส่ เห็นลายเนี่ยก็เป็นลายสไตล์ M Technic นะครับ หน้าเนี่ยเป็น สิบเจ็ด นิ้วกว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้ว ล้อหลังเป็น สิบเจ็ด นิ้ว กว้าง แปดจุดห้า นิ้ว ยางหน้าเป็น สองสองห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางหลังเป็น สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สำหรับ สามสามศูนย์ ไอ นะครับ มันก็จะมีทั้งรถที่เป็นเอาพวก สามหนึ่งแปด สามสองศูนย์ เนี่ยมาย้ายของลงนะ กับรถที่เป็นรถแท้ รถแท้เราต้องดูที่ VIN number นะครับ และเอกลักษณ์
ลักษณ์หนึ่งของรถแท้นะครับ ก็คือเบรกหลังนี่แหละครับ
เบรกหลังเนี่ยมันใหญ่กว่าปกตินะฮะ เออ รถคันนี้ set up มาแปลกดี ยางหน้าเนี่ยนะครับ สองสองห้า เนี่ย สูบลมประมาณ สามสิบสาม ปอนด์ แต่ยางหลัง สองสี่ห้า เนี่ย สูบลมถึง สามสิบแปด ปอนด์นะ แต่รถคันนี้ว่ากันว่ามันเฉลี่ยน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นวิศวกรเขาคงจะมีแนวคิดที่แปลกในการออกแบบรถคันนี้พอสมควรเลยครับ ส่วนกันชนหน้าเนี่ยก็แต่งมานะ เป็นกันชนแบบสไตล์ M อ่ะ ตรงยุคตรงรุ่นนะครับ จะมีแบบมีลิ้นหน่อยหนึ่งใส่แล้วก็ดูดุดันดูหน้าเตี้ยลงดีครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูพิเศษแตกต่างนะคือมันมาพร้อมกับซันรูฟ รถ original ที่ขายไม่มีนะฮะ อันเนี้ยเขาเลาะตะเข็บนะ เอาหลังคารุ่นซันรูฟของต่างประเทศเนี่ยมาใส่เข้าไปนะ ไม่ต้องกลัวน้ำรั่ว อันนี้ไม่รั่วนะครับ หลังคาตัวนี้เนี่ยก็เปิดได้ทั้ง tilt นะ คือแหงนขึ้นปึ๊ดแล้วก็เลื่อนเก็บได้ด้วย ยังทำงานได้สมบูรณ์นะครับ เป็นหลังคากระจกนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดให้แสงเข้าอย่างเดียวก็ได้ หรือเปิดให้ลมเข้าก็ได้ครับสำหรับภายในนะก็มีมรดกการแต่งนะครับอยู่บ้างนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็เบาะเดิมๆนะ ปีกไม่ได้สูงมากนะครับ พอดีพอดีเป็นหนังสีเทาที่เดิมๆเลย แต่สิ่งที่เอาไปแต่งมานะครับก็คือเนี่ย original เนี่ยจะเป็นไม้ birch นะครับสีเหลืองๆนะฮะ อันนี้เจ้าของเนี่ยเอา dry carbon มาหุ้มนะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลย ตั้งแต่แผงประตูไล่มาจนแดชบอร์ดนะครับ จากซ้ายจะหลดขวาไปถึงแผงประตูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตัวพวงมาลัยด้วยก็จะเป็นลาย dry carbon ซึ่งก็ตอบสนองอารมณ์วัยรุ่นนะเนาะ เออ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะไปหาลายไม้ birch สีเหลืองๆของ original มา ก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าถ้าต้องการรถสไตล์ที่เป็นดูมอเตอร์สปอร์ตหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นลายคาร์บอนจริงนะฮะ เนี่ยก็คาร์บอนหมดเลย ก็ดูซิ่งดีนะสำหรับรถคันนี้นะฮะ ก็วิ่งไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะ รถประมาณปี model year ประมาณ สองพันสอง นี่แหละ ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ สองแสนห้าหมื่น ก็โอเค make sense นะครับ ราคาเนี่ยเจ้าของต้องการจะปล่อยอยู่ที่ สามแสน สามแสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เฮ้ย ราคาก็โอเคอยู่นะ ซึ่งถ้าคนบอก เฮ้ย ตัวพวก สามหนึ่งแปด มันขายอยู่แสนกว่าบาท อันนั้นก็ สามหนึ่งแปด นะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว High Performance สมรรถนะเนี่ยต่างกันลิบลับเลยนะ แล้วอย่าไปเทียบกับ สามสองห้า นะ ตัวนี้นี่แรงทะลุกันเยอะนะครับ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบรถแรงต้องเล่น สามสามศูนย์ ไอ นะ แรงมาแต่เกิด ไม่ต้องไม่ต้องเค้นเลยนะฮะ แรงจริงๆ แรงเหลือๆนะครับสำหรับวิทยุนะครับ ก็มีการเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ของเดิมเนี่ยจะเป็นเทปคาสเซ็ตนะฮะ อันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเป็นจอสัมผัสแล้ว แต่หน้าตาเนี่ยเข้ากับ e สี่สิบหก แบบเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถควบคุมนะครับ volume เนี่ยได้จากพวงมาลัยด้วยนะฮะ ปรับเปลี่ยนช่องจากพวงมาลัยได้ด้วยนะฮะ อ่า นี่เรียกว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ซึ่งนะครับรถคันนี้นะครับระบบ Entertainment นะครับ ก็ถึงแม้จะมีหน้าตากรอบเนี่ยเหมือนกับตัว Original ของ BMW นะ แต่ว่าเป็นการอัพอัปเกรดทั้งหมดแล้วนะครับ ยังมี look นะครับ ยังมี look เนี่ยเหมือนกับตัว BMW แต่ว่าภายในเนี่ยเป็น Android แล้วนะครับ ก็สามารถจะดูหนังฟังเพลงบลูทูธอะไรต่างๆนะ เล่นดู map อะไรได้ตามปกตินะครับ เหมือนกับพวก Android สมัยใหม่เลยเออก็ถือว่าน่าใช้นะ เพราะว่า look มันเนี่ย ถ้าปิดเครื่องนะ ทั้งหมดก็จะดูหน้าตาเป็น BMW เหมือน Original เลยครับ นอกจากนั้นนะเนี่ยพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบที่เป็นสไตล์ M นะ ก็คือมีการเย็บด้าย สองสี สามสีเนี่ย สีน้ำเงินสีแดงนะฮะ สีม่วงนะครับ เข้ากันก็นี่ก็สวยงามดี วงเนี่ยกำลังพอดีพอดีพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ cruise control ได้นะครับ มีการรับโทรศัพท์ได้ ปรับ volume ได้นะครับ เปลี่ยนสถานีวิทยุได้นะหน้าจอเนี่ยนะครับตรงกรอบมาเพราะความเร็วเนี่ย จะพิเศษกว่าตัวที่เป็นพวก สามหนึ่งแปด สามสองศูนย์ ตรงที่ว่ามันมาพร้อมกับกรอบโครเมียมนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ สามสามศูนย์ ไอ ครับ ถึงซีรีส์สามนะครับ จะเป็นรถนะฮะระดับ Compact Car นะฮะของ BMW เนี่ย แต่มันมาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้าด้วย เรียกว่ามาแบบหรูหรากว่ารถรุ่นเดียวกันครับ อ่าเรามาดูของแปลกของหายากกัน เนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะ ก็ดูปกตินะ วางของก็ดูปกติ แล้วนี่อะไรครับเนี่ยปั๊บกดมา เฮ้ย อะไรวะ นี่ฮะ ที่ใส่เหรียญนะครับ <laughs> เรียกว่าเป็นลูกเล่นนะ ในยุคที่ตอนนี้เราไม่ใช้เหรียญกันแล้วนะ <laughs> แต่อันนี้เป็นของแต่งนะ ไม่ได้ standard นะครับ ต้องเอามาแต่งครับ ส่วนที่รองแขนนะ อันเนี้ย กรอบแตกนะ เนี่ยหักนะ ก็ถือว่ายังหาอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นจุดที่จุดติของรถคันนี้นะครับ เนี่ยเหลือขาเดียวเอง อย่าไปเปิดมันแล้วกันนะฮะ ขอร้อง เอาแขนวางทับไว้อย่างเงี้ยดีละ ด้านหลังนะฮะ โอ้โห อันนี้เพิ่งเคยสังเกตเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยได้นั่งหลังนะ เฮ้ย เท่ว่ะ มีที่นะเสียบจุดบุหรี่นะ ได้ถึงสองตำแหน่งเลย ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็คงจะเอามาเสียบสายชาร์จนะ เอาเรื่องนะเนี่ย ดีไซน์นี่ไม่ธรรมดา สำหรับการปรับพวงมาลัยนะฮะ ได้ทั้งยืดเข้านะ ขึ้นลงนะ เออ เรียกว่าสรีระเนี่ยได้หมดทุกรูปแบบนะครับ ความพิเศษนะฮะของตัวเบาะคันนี้ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือ แน่นอนแหละมันมาพร้อมกับเบาะแบบปรับ memory ได้สามตำแหน่งนะ นะครับสามตำแหน่งหนึ่ง สอง สามนะครับ มันยังมาพร้อมกับนี่ฮะปรับ lumbar support นะหน้าปรับดันหลังได้ ซึ่งจะมีเฉพาะ สามสามศูนย์ ไอ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ BMW Series สามเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารถที่โอ่โถงมากนะ แต่ก็นั่งได้สบายนะครับเบาะหลังนะตำแหน่งคนนั่งหน้าเนี่ยผมนั่งโอเคเลยเมื่อกี้ปรับแล้วเรียบร้อยแล้ว ย้ายมานั่งหลังเคยนั่งได้นะฮะเบาะหลังเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีคนมานั่งเลยนะ เบาะอยู่สภาพดีดีนะ หนานุ่มนะหนานุ่มนั่งสบายมุมเอียงโอเค หัวนะมีการเว้าเพดานหลบหัวให้นะครับ ผมเนี่ยสูงหกฟุตสองนิ้วนะหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ก็ยังอยู่ได้นะหัวไม่แตะนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เดินทาง touring ทางไกลได้สบายคันหนึ่งเลยครับ ด้านหลังนะครับก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ช่องเปิดเนี่ยก็กว้างนะ แต่ว่าค่อนข้างจะแบนนะฮะลองก้มลงมองข้างล่าง โอ้โห ลองดูฮะ มีการค้ำหัวโช้คด้วยนะ ไอ้ยานี่คือพร้อมซิ่งนะฮะพร้อมซิ่งเลยนะเออแต่ด้านหลังของ บี เอ็ม นะก็เปิดทะลุไม่ได้นะฮะพับไม่ได้นะครับ ว่ากันว่านะครับ ที่เปิดไม่ได้เนี่ยเฉพาะรุ่นในไทยนะ ถ้ารุ่นเมืองนอกเปิดได้นะครับ แล้วอันนี้ใส่ ดามนะค้ำหัวโช้คหลังมาด้วยแม่พร้อมซิ่งจริงๆ และนี่นั่นน่ะไม้เบสบอลนะฮะอันนี้ก็เผื่อไว้ถ้าโช้คอัพฝากระโปรงเสียนะฮะเอาไปค้ำได้นะฮะอ่า น่ะเรามาดูข้างล่างกันอุปกรณ์นะมาครบๆนะ นี่ ไม่ลงไม่แรงมาครบนะครับมาท้ายรถนี่ดูเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆส่วนตัวนี้นะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับเวลารถเสียนะให้เอาไปวางสามสิบเมตรก่อนถึงรถนะส่วนตัวนี้ชุดเครื่องมือดูที่ครบเปล่า สมัยก่อนผมเคยเอาไขควงลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ ลืมเอากลับมาใส่ไขควงหาย <laughs> อันนี้อยู่ครบนะฮะนะอุปกรณ์เนี่ยก็เกือบเรียกว่าเกือบครบนะฮะประแจหายไปตัวหนึ่ง น็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับน็อต safety หายไปอันนี้ก็น่าจะเป็นปลอกปลอกเป็นอะแดปเตอร์นะซึ่งก็ไม่อยู่แล้วนะแต่โดยรวมๆยังพอใช้ได้นะครับ ไขควงเปลี่ยนหัวได้นี่ ไขควงเปลี่ยนหัวได้ อ่า ใครมีไว้ก็รักษาไว้ดีๆนะฮะของพวกนี้หายากครับ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนในช่วงรถดีชี้เป้านะครับเราแบ่งออกมาเป็นสี่หัวข้อด้วยกันหัวข้อแรกความน่าเล่นน่าสะสมหัวข้อที่สองความสมบูรณ์ของตัวถังหัวข้อที่สามความสมบูรณ์ของห้องโดยสารและหัวข้อที่สี่ความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับ สำหรับหัวข้อแรกความน่าเล่นน่าสะสมบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน BMW ต้องรู้จักรถรุ่นนี้เป็นอย่างดีว่าเป็นรถหายากคันหนึ่งในบ้านเราเพราะมีจำนวนเพียงแค่สองร้อยกว่าคันเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นคันที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเรียกว่าโคตร limited คนเล่น BMW รู้กันดีนะครับ สามสามศูนย์ ไอ แล้วก็ไม่ใช่รถย้ายของด้วยถ้าเป็น e สี่สิบหก สามหนึ่งแปด สามสองศูนย์ แสนกว่าบาท หาได้แต่ถ้าเป็น สามสามศูนย์ ไอ ตัวนี้ราคาโดดเลยครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ยังพอจับต้องได้นะไม่ถือว่าแรงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รถสมรรถนะสูงรถหายากนะครับแล้วอะไหล่ อะไหล่เนี่ยมีความแตกต่างจากตัวธรรมดาอยู่บ้างนะครับในหลายๆส่วนเช่นจานเบรกหลังหรืออะไรแต่โดยรวมๆแล้วยังพอได้นะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมให้นะรถคันนี้นะครับมีความน่าเล่นอยู่นะน่าสะสมอยู่ครับเอาไปเลยครับสี่ดาวครับ สำหรับในหัวข้อที่สองความสมบูรณ์ของตัวถังภายนอกก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยก็เจ้าของก็เก็บงานมาใช้ได้นะฮะจากเดิมเนี่ยที่ใส่พวกล้อแม็กซิ่งหรืออะไรก็กลับมาเป็นลุคแบบ original นะสไตล์ทรงลุงนะฮะไม่ได้โหลดเตี้ยไม่ได้อะไรนะใส่ล้อเดิมๆนะครับแต่จะมีจุดที่ต้องชี้หน่อยหนึ่งก็คือตรงนี้ไฟหน้าด้านขวาเนี่ยอันนี้มีไอน้ำเข้าเล็กน้อยซึ่งเอาจริงผมว่าซ่อมได้นะครับตอนนั้นก็จะดูมีไออยู่แต่ถ้าบอกว่าอากาศแห้งๆก็ไม่เห็นนะครับส่วนนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคันนี้ ก็ค่อนข้างจะ clean มากนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยนะรถไม่เคยชนหนักนะครับเปิดฝากระโปรงมาด้านหน้าด้านท้าย เดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับ เรื่องความสมบูรณ์ของตัวถังภายนอกผมให้ครับ ห้า ดาวครับ สำหรับในหัวข้อที่ สาม ความสมบูรณ์ของห้องโดยสาร ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยมีการเล่นสนุกกับมันไปบ้างนะครับ อย่างน้อยๆลายไม้ก็เปลี่ยนเป็นลายคาร์บอนนะ ซึ่งส่วนตัวนะ ผมว่า ลายไม้เดิม สวยนะ เป็นของหายากแล้ว แต่โอเคละเปลี่ยนให้ดูมันมอเตอร์สปอร์ตนะ ตามยุคตามสมัย ก็นี้ก็โอเค ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ ความทันสมัยต่างๆนะ ได้รับการอัปเกรดแล้ว แต่ถ้าใครที่ชอบ ความดั้งเดิมก็จะบอกเอ้ยไม่ควรจะไปเปลี่ยนเลย แต่ผมว่าถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันจอ Android ที่มีลุคแบบ original แบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็สวยงามดี มี part แตกหักบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ถือว่าสวยทีเดียวเลยล่ะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับ ความสมบูรณ์ของห้องโดยสารผมให้ครับ สี่ ดาวครับ สำหรับในหัวข้อสุดท้ายนะฮะ ความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับ เดี๋ยวเราไปขับขี่กันดูครับ ไปครับ แม่เสียงเครื่องยัง สดใสเหมือนเดิมไปฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาลองขับนะฮะ e สี่หก สามสามศูนย์ ไอ นะ ผมจะลองรื้อฟื้นความทรงจำนะครับ สมัยออกใหม่ๆของรถคันนี้นะ ตอนนั้นได้ลองขับของ BMW Thailand ให้ลองขับดูนะฮะจำได้ว่ามันแรงมากนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ยังเหมือนเดิมเว้ย โอ้ เฮ้ย ยังแรงอ่ะ ออกไปนี่มีแรงบิดปึ๊บออกไปตั้งแต่แรกเลย นะฮะ ภายในห้องโดยสารรู้สึกถึงความเงียบนะครับ ใช้ได้ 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 เออ เฮ้ย รื่นรมใช้ได้เลยล่ะ นะ ช่วงล่างก็นุ่มนวลดี น้ำหนักพวงมาลัยยังดีอยู่ ไม่หลวมคลอนนะครับ ช่วงล่างแน่น ไม่สะเทือน ตรงนี้ถือว่าดีนะ ไม่มีเอสอาร์เลย เป็นไงฮะ หนอนนั่งหลังเป็นไงบ้าง
ก็ <laughs> ข้างหลังมันอาจจะมันอาจจะเล็กไปสำหรับผม
ฮะ เออข้างหลังก็พอนั่งได้แหละ
<laughs> อ่าพอนั่งได้แต่พอนั่งได้
เล็กแต่พอนั่งได้นะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องช่วงล่างอันนี้ช่วงล่าง standard ไหมนะ
standard standard
โอ้ ถือว่า firm ถือว่า
ดีนะ
firm ไม่ย้วยเลย
ดีนะ ไม่ย้วย ไม่ย้วยแล้วก็ไม่แข็งด้วย สบายสบายเขาดาม
อืม
ดามโช้คหน้าโช้คหลังเลยนะ
<laughs>
เรียกว่าตัวถังมา rigid เลย
เออ
โอเค เดี๋ยวเราลองอัตราเร่งดูหน่อยนะครับ ไปครับ โอ้ เสียงเครื่องไพเราะ เออ มันก็ไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนนะเรียกว่ามีแรง drop ลงไปบ้างนะครับแต่ smooth
อาจจะเพราะผมนั่งเปล่า
smooth เอ้ยมันคุณนั่งหนักแค่ร้อยโลเพิ่มมาเอ้ยพอไหวนะ นี่ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
สมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่าแรงก็ได้เดี๋ยวนี้เราอาจจะเจอรถแรงมามากกว่า
อ่า ใช่ สมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่าแรงก็ได้เราเจอรถแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะฮะไปฮะ เสียงเครื่อง
โอ้โห
คือรถมันรถมันเงียบอ่ะ นะรถมันเงียบเสียงเครื่องที่เข้ามา แต่พอเราชำเลืองนะไปดูมากว่าความเร็วมันเร็วนะ
เออ
มันเร็วนะแต่มันขึ้นแบบ smooth อะแรงบิดมันต่อเนื่อง smooth มันไม่ใช่รถเทอร์โบ
เออ
นะฮะมันไม่ได้แบบเร่งทีหน้าหงายแต่เฮ้ยรถมันมีแรง
ชอบโทนเสียงอ่ะ
เนี่ยเกียร์มันกดแต่ปั๊บมันมาเลย
ชอบโทนเสียงมันมากเลยอ่ะ
เนี่ยนี่เสียงเครื่อง บี เอ็ม เสียง smooth ลื่นอ่า
โอ้โห
เฮ้ยโอเคโอเค
แล้วมัน มันเปลี่ยนเกียร์ประมาณหกพันสามร้อยรอบนะ
ใช่มันลากมันลากมันลากอ่า
เออ ลากเข้ามา redline เลยนะโอ้โหเราใจจริง
ใช่ ใช่ นี่ก็กลับมาสู่โหมด D ธรรมดานะหรือถ้าปรับไปเป็น S นะครับ เบรกทำงานดีปกติ
ๆคือมันเรียกว่ามีแรงมีแรง
เรียกว่ามีแรงเรียกว่าเป็นรถที่มีแรงนะครับ
มีแรง
โอ้กับราคานะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ
อืม
เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ สภาพดีเลยรถคันนี้จะติดอยู่แค่ interior นี่แหละที่ดูซิ่งๆหน่อยถ้านอกเหนือจากนั้นนะก็เรียกว่าโอเคเลยนะครับถ้าใครต้องการนะจะลองสัมผัสกับรถคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ Car Culture Thailand นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน นะครับ สำหรับคะแนนนะครับคุณภาพการขับขี่นะครับนี่ผมให้แบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องลังเลเลยนะครับคันนี้ผมให้ครับห้าดาวครับ รถคันนี้ยังขับดีนะครับอาจจะแรงน้อยกว่าสมัยก่อนเล็กน้อยนะเล็กน้อยเท่านั้นเรียกว่าโดยรวมๆแล้วยังถือว่าเป็นรถที่มีพละกำลังมีเรี่ยวแรงดีอยู่รถสมัยนี้กินมันไม่ได้ง่ายๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนมันใหม่ๆเนี่ยศูนย์ถึงร้อยมันต่ำกว่าเจ็ดวินาทีแน่นอนนะฮะและตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้แล้วนะไอ้สมรรถนะแบบนั้นแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นรถที่มีพละกำลังมีเรี่ยวแรงอยู่ครับ เสียงเครื่องมันเพราะจริงๆเออใช้ได้รอบมันที่พร้อมจะกวาดกวาดทันที นะเอาเรื่อง สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับก็ติดต่อ Car Culture Thailand มาได้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน นะครับและถ้าอยากจะรู้ว่ารถคันนี้อยู่แถวไหนนะครับรถคันนี้อยู่แถวบางนานะเจ้าของบ้านอยู่แถวบางนานะอันนี้รถบ้านนะฮะไม่ใช่รถเต็นท์นะครับก็สามารถที่จะมาทดลองขับดูได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ พบกับ Car Culture Thailand นะครับในช่วงรถดีชี้เป้าได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์เวลาดีสี่โมงเย็นนะครับแล้วเรามาดูกันว่าในสัปดาห์ต่อๆไปจะมีรถแปลกรถหายากอะไรมาให้ท่านได้ลองสัมผัสลองชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและตากล้องกูนอนซึ่งแอบอยู่ข้างหลังนะครับก็ต้องขอลาไปแต่เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ